ราชบุรีคึกคัก ชาวบ้านแห่ร่วมพิธีเปิดเมืองบาดาล ขอทรัพย์ใหญ่ ณ สำนักสงฆ์พุปหังวงวนาราม อำเภอปากท่อ เบื้องหน้าองค์พญาวาสุกรีเก้าเสียน สีทองอาราม หญิงสาวจากกรุงเทพรำถวายมือแก้บน หลังถูกรางวัลมาแล้ว ห้างวดติด รับเงินรวมกว่าครึ่งล้านบาท ในพิธีมีการล้วงเลขปิงปอง ได้เลข สองเจ็ดแปด จุดประทัดแก้บนได้เลข เก้าหก และ เก้าแปดห้า หางประทัดพิธีเปิดโชคยังให้เลข สองเก้า และ สองสองสาม ชาวบ้านต่างนำมือถือมาถ่ายภาพเลขเด็ดไว้ลุ้นงวด หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธา ความหวัง และพลังแห่งความเชื่อ